สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ระบบ Automate Income นะครับ วันนี้เราจะมาสร้างตัวระบบผลิตเงินนะครับ อีกหนึ่งเครื่องยนต์นะครับ โค้ชให้โมเดลตัวนี้รหัส AI-ESM-CB-CORTEXI นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องที่เราเชื่อมต่อนะครับ ระบบเข้ากับตัวสินค้าของ clickbank นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ โดยที่สินค้า sector นี้นะครับจะเชื่อมต่อในหมวดของ Health คือสุขภาพนะครับ ในหมวดของ hearing กับตัว brain ก็คือระบบการฟังของมนุษย์นะครับ แล้วก็สมองของมนุษย์นะครับ ว่าจะมีการ support ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ช่วยบำรุงระบบ เหล่านี้ได้ยังไงนะครับ โดยที่ โค้ชเช็ครายละเอียดนะครับ ตัว gravity จะอยู่ที่ 402.91 นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะขยับตัวสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีอัตราการทำเงินนะครับ earning อยู่ที่ 112.73 US ดอลลาร์ต่อหนึ่งปีการขายนะครับ1 product นะครับ แล้วก็รายละเอียดนะครับหากเราเชื่อมต่อกับระบบผลิตเงินของเรานะครับ แล้วก็ plug in กับตัวระบบนี้นะครับ มันก็สามารถที่จะทำกำลังผลิตประมาณการอยู่ที่ 1,352.76 US ดอลลาร์ต่อเดือนนะครับ โดยที่อ้างอิงอยู่ที่ 12 ออเดอร์ต่อเดือนนะครับ นั่นก็คือตัวระบบนะครับที่สามารถที่จะสร้างกำลังผลิตได้นะครับ แต่มีเงื่อนไขนะครับ มีเงื่อนไขนะครับ การที่เรา estimate system performance นะครับอยู่ที่ระบบประมาณนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ 80% นะครับ นั่นหมายความว่ามันมีองค์ประกอบของ internal factor กับ external factor นะครับ องค์ประกอบที่สำคัญหลักคือตัวเรานะครับ ตัว internal ที่อยู่ข้างในของเราในการเข้าควบคุมเครื่องนะครับ เพราะตัวเครื่องกับระบบ AI เองนะมีความเสถียรนะครับค่อนข้างสูง แต่คนที่เข้าไปควบคุมระบบตรงนี้นะครับ เราต้องควบคุมให้ได้นะครับ external factor นะครับอยู่ที่ 20%เป็นเพราะว่าสภาพการของตลาดนะครับ แล้วก็การผันผวนของ ตัว สินค้าหรือ Product คือมีการแทนที่ของ Product ใหม่ หรือมีตลาดสามารถที่จะทำให้เกิดปัจจัยต่างๆ ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครับอยู่ที่ 20% นะครับ นั่นหมายความว่า performance ของ system เนี่ยอยู่ที่ 80% นะครับ internal success factor นะครับ เป็นองค์ประกอบที่สำคัญมาก โค้ชให้ตัว knowledge นะครับ ความรู้ของคนที่เข้ามาควบคุมระบบนะครับ อยู่ที่ควรจะผ่าน criteria เกณฑ์ของโค้ชที่ตั้งไว้ที่ 90% นะครับ ถึงจะเริ่มผลิตเงินแบบ กระบวนการที่เราวางระบบไว้ได้นะครับ แต่หาก องค์ความรู้นะครับไม่สามารถที่จะทะลวงผ่าน 90% คือสอบไม่ผ่านเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้ไม่สามารถที่จะผลิตเงินได้นะครับ เห็นไหมมีเงื่อนไข internal factor นะครับพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ทำเข้ามาทำนะครับ เข้ามาควบคุมนะครับ มีอัตราที่สามารถทำเงินได้สูงนะครับ แล้วท่านเพียงคนเดียวก็พอแล้วนะครับ กับคอมพิวเตอร์สักเครื่องท่านไปอยู่ที่ไหนก็ได้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตให้ได้นะครับ นั่นก็สามารถที่จะทำเงินได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นการลงทุนเรื่องความรู้นะครับในการที่จะเข้าควบคุมระบบนะครับ ซึ่งคุ้มมากๆหากท่านสามารถที่ทะลวงตรงนั้นไปได้นะครับ แล้วท่านไปอยู่ที่ไหน สามารถสร้างเครื่องยนต์ที่ 1 2 3 นะครับ เชื่อมต่อกับตลาดต่างประเทศเป็น US ดอลลาร์ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นตัว AI performance เนี่ยอยู่ที่ 95%มันมีความเสถียรระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็มีการพัฒนาเร็วขึ้นเรื่อยๆสำหรับตัว AI นะครับ แต่เราก็ต้องรู้ว่าวิธีการควบคุมระบบ System ตัวนี้นะครับ ด้วยกระบวนการของ AI เนี่ยมีลำดับขั้นตอนยังไง แล้วมี skill ที่ต้องท่าน ฝึกใหม่นะครับ แล้วก็ทิ้งตัวระบบ ความรู้เดิมๆนะครับทักษะเดิมๆไปก่อนนะครับ แล้วท่านก็จะสามารถที่จะทำเงินเม็ดเงินปริมาณสูงนะครับ ที่ 1,352.76 US ดอลลาร์ต่อ 1 ปิดการขาย นี่ต่อเดือนนะครับ นี่คือ 1 Product นะครับ 1 Product อ้างอิงนะครับที่ 12 ออเดอร์นะครับ นี่คือ 1 Product เท่านั้นนะครับ โดยปกตินะครับระบบ Ecosystem เนี่ยมันจะทำงานโดยท่านสามารถสร้างเครื่องยนต์เหล่านี้นะครับ หลาย ๆ เครื่องยนต์เชื่อมต่อกับ multiple product หลาย ๆ product นะครับ เดี๋ยวโค้ชจะให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ว่ากระบวนการในการ set up เนี่ยทำยังไงนะครับ ติดตามดูให้ดีนะครับ ดูให้จบนะครับ แล้วท่านจะเข้าใจว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากแล้วตอนนี้นะครับ เราจะใช้หุ่นยนต์ AI ไปหาเงินแทนเรานะครับ ตรงนี้ทำได้แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าหลาย ๆ คนเนี่ยยังไม่มีทักษะตรงนี้เลยนะครับ เอาตัวแรงแลกเวลาเพื่อทำเงินกันอยู่นะครับ ดังนั้นเราต้องทำกระบวนการตรงนี้พัฒนาทักษะของท่านนะครับ ไปอีกระดับหนึ่งให้เหนือกว่า แล้วก็ใช้งาน AI ให้ได้นะครับ มาดูตรงนี้นิดหนึ่งในการที่จะเชื่อมต่อนะครับโค้ชจะเชื่อมต่อเข้าไปที่ clickbank clickbank คืออะไร clickbank คือแพลตฟอร์มนะครับที่รวมศูนย์ Product สินค้าของต่างประเทศนะครับที่สหรัฐอเมริกาเนี่ย โดยที่สามารถทำเงินเป็น US ดอลลาร์ท่านเข้าไปที่ Start here ตรงนั้นนะครับ ที่ลูกศรชี้อยู่นะครับ เข้าไปสมัครนะครับ แล้วก็สามารถที่จะได้ Account ออกมานะครับ หากท่านได้ Account ออกมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันจะไปที่ Product สินค้าไหนสามารถที่จะสร้าง Affiliate Link ขึ้นมา ทันทีที่คนกดผ่านซื้อ Affiliate Link เรานะครับ ท่านก็จะได้เงินทันทีนะครับ โดยที่ clickbank สามารถจ่ายคอมมิชชั่นไปแล้วที่ 6 billion นะครับ 6,000 ล้าน US ดอลลาร์นะครับ ไม่น้อยนะครับ plus นะครับ รวมทั้งตัวโค้ชเองเนี่ย clickbank ก็ได้จ่ายนะครับ ตรงนั้นมาแล้วนะครับ proof แล้วว่าเราทำงานในไทยได้นะครับ แล้วก็ทำเงินเป็น US ดอลลาร์ได้เช่นกันนะครับ คราวนี้ก่อนที่โค้ชจะเข้าไป โปรโมทสินค้าใน clickbank นะครับโค้ชก็ต้อง ทำตัว Product Analysis นิดนึงนะครับโค้ชเข้าไปที่ตัว CB Snooper นะครับ ตรงนี้โค้ชเห็นตัวหนึ่งนะครับ Product ที่มันเป็นเทรนด์ ขึ้นนะครับอยู่ที่ Cortis ตัวชื่อว่า Cortisi นะครับ ตรงนี้เป็น Product Supplement นะครับอาหารเสริมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องระบบการได้ยินกับระบบสมองนะครับในการที่จะช่วย support ตรงนั้นนะครับ คนที่มีปัญหาเรื่อง สูญเสียการได้ยินนะครับ แล้วก็พัฒนาการของสมองตรงนี้เราจะช่วยได้นะครับทีนี้โค้ชก็จะดูรายละเอียดนิดหนึ่งนะครับว่า Product ตัวนี้นะครับมี Gravity เท่าไหร่ยังไง แล้วก็มีเม็ดเงินเท่าไหร่นะครับ Earning เท่าไหร่ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ที่ทำให้โค้ชสามารถที่จะ เจาะเข้าไปนะครับทำเงินอยู่ที่ 112.73 US ดอลลาร์นะครับต่อ 1 การปิดการขายนะครับโค้ชเข้าไปที่ Marketplace ของ clickbank อีกครั้งหนึ่งทันทีที่ท่านสมัคร clickbank เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ล็อกอินเข้าไปนะครับด้วย Account Nickname นะครับที่ท่านสมัครนะครับ หลังจากนั้นเข้าไปที่ Marketplace นะครับ Marketplace ตัวนี้เนี่ยมันก็จะแสดงตัวข้อมูลของ Product ขึ้นมา โค้ชเข้าไปที่ Health นะครับ and Fitness นะครับ ตรงนี้พิมพ์จากตัวข้อมูลที่โค้ชวิเคราะห์นะครับ Cortex Hearing นะครับ มันก็จะขึ้น Product ขึ้นมาเลยนะครับ ปรากฏว่า Product ตัวนี้นะครับมี Upsell Flow ด้วย หมายความว่าอย่างไรครับ Upsell Flow จากการขาย 112.73 US ดอลลาร์นะครับยังมีการขายต่อนะครับ Upsell ต่อ Upsell ต่อ หากลูกค้าซื้อต่อนะครับ จากช็อตแรกนะครับ ผ่านลิงก์เราแล้วนะครับ ก็ได้ไปแล้ว 112.73 US ดอลลาร์ในช็อตแรกนะครับ หากมีการขายต่อนะครับ ลูกค้าซื้อต่อนะครับ เราก็จะได้ทันทีนะครับ ถามว่าใครขายต่อก็ฝรั่งอีก คนหนึ่งที่อยู่ใน vendor ทีมของ Cortisi นะครับ เพราะฉะนั้น เรามีหน้าที่ดึงคอมมิชชั่นเข้ากระเป๋าโอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย upsell flow ตรงนี้เนี่ยสำคัญมากมีสัญลักษณ์ด้านซ้ายล่างนะครับ ที่เป็นลูกศรชี้ขึ้นเนี่ยนะครับ ตรงนั้นเป็น upsell flow นะครับ แล้วก็โค้ชก็จะ เช็คข้อมูลนิดนึงนะครับ เกี่ยวข้องกับตัว sale page นะครับ sale page เข้าไปดูตรงนี้นะครับ กดที่ตัวอักษร Cortisi นะครับตัวใหญ่เลยนะครับ ข้างบนเนี่ย Hearing Brain Health นะครับ ตรงนั้นเนี่ยจะนำท่านไปสู่หน้า sale page คราวนี้ sale page เนี่ยเขาก็ต้องดูนิดนึงว่าที่ product ตรงนี้มันเกี่ยวข้องกับอะไร ลึกๆเข้าไปอีกนะครับเมื่อกี้เราเข้าใจแล้วเกี่ยวข้องกับการได้ยินการสูญเสียการได้ยินนะครับ ปรากฏว่า product ตัวนี้นะครับทำมาจากสมุนไพรนะครับ แล้วก็ support เกี่ยวข้องกับระบบการได้ยินนะครับ การระบบความทรงจำนะครับ เพิ่มความทรงจำ memory นะครับ คนที่มีสูงอายุนะครับ มีหลายๆคนนะครับที่เริ่มที่จะจำไม่ได้หลงหลงลืมลืมอะไรพวกนี้ก็จะเข้ามาช่วยนะครับในการที่จะทำให้สุขภาพดีมากยิ่งขึ้นนะครับ เอาล่ะ อีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็เข้าไปที่ affiliate page ใต้ราคา 112.73 เห็นไหมครับ มีคำว่า affiliate page อยู่กดเข้าไปเลยนะครับ ตรงนั้นเนี่ยจะนำท่านเข้าสู่อีกเพจหนึ่ง เพจนี้เป็นการเตรียมเครื่องมือเกี่ยวกับเรื่องการตลาดให้ท่าน ทีมที่ เป็นการตลาดนะครับของ vendor รายนี้นะครับเขาก็เช็คนะครับเขาก็เตรียมข้อมูลให้เราระดับหนึ่งนะครับ โดยที่ ข้อมูลตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์มากในการที่เราจะนำมาสร้างตัวระบบ System ของเรานะครับ ปรากฏว่า gender นะครับ ผู้หญิงนะครับอยู่ที่ 40%นะครับที่ซื้อ Product ตัวนี้ men อยู่ที่ประมาณ 60%นะครับ ที่สนใจ Product ตัวนี้นะครับ Traffic by device นะครับจะวิ่งเข้ามาจาก mobile ประมาณ 65%มาจาก Desktop 30%นะครับแล้วมาจากแท็บเล็ตประมาณ 5%นะครับโค้ชก็เข้าไปที่ตัวอีเมล sweep อีเมล swipe นะครับ ตรงนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องอีเมลที่ตอบ หลังจากที่เขา register แล้วนะครับ ว่าจะปิดการขายยังไงในช็อตต่อไปนะครับ แต่ที่โค้ชพุ่งเป้านะครับ ในประเด็นแรกนะครับก็คือตัว keyword นะครับโค้ชกดเข้าไปที่ keyword นะครับเราก็จะรู้ทันทีว่าทีมการตลาดของ vendor รายนี้นะครับเขาทำหน้าที่วิเคราะห์ข้อมูลของ keyword มาให้เราเบื้องต้นนะครับ ก็มีรายละเอียดนะครับตามที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ นั่นก็หมายความว่าโค้ชก็มีสารตั้งต้นในการที่จะเริ่มทำกระบวนการระบบผลิตเครื่องยนต์ตัวนี้แล้วนะครับ โดยที่ช็อตแรกโค้ชจะเริ่มต้นจาก AI ตัววิดีโอไอเดียก่อนความคิดทำยังไงล่ะนะครับในการที่จะสร้างวิดีโอไอเดียเพื่อปะทะตัว affiliate link ของโค้ชเข้าสู่ Product ตัวนี้ที่ 112.73 US ดอลลาร์นะครับแล้วก็โค้ชก็จะสร้างตัวสคริปต์ขึ้นมา AI script นะครับหลังจากนั้น voice over video editing นะครับ video optimize ตามมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยที่ ถามว่าแล้ววิดีโอไอเดียเอามาจากไหนยังไงนะครับโค้ชให้ AI นะครับเขียนตัววิดีโอสคริปต์ขึ้นมานะครับโดยใช้ตัว keyword hearing loss supplement นะครับถามว่า ในตลาดเนี่ยนะครับเขาถามเกี่ยวกับ product ในลักษณะนี้ยังไงนะครับ hearing loss supplement นะครับก็ออกหมดเลยนะครับคำถามนั่นก็หมายความว่ายังไงครับ เราจะรู้ทันทีว่า กลุ่มลูกค้านะครับในกลุ่มนี้เขาต้องการอะไร เขาถามอะไร เขาสงสัยเรื่องอะไร ตรงนี้สำคัญมากนะครับ เพื่อที่จะตอบโจทย์ตรงนี้นะครับโค้ชจะได้คำถามเจาะลึกเข้าไปอีกนะครับ แล้วสามารถที่จะได้คำถามตัวนี้เยอะหมดเลย ตัวนี้เอามาทำอะไรครับ เป็นตัว สร้างโครงสร้างของวิดีโอได้นะครับ เพราะฉะนั้นการตอบคำถามพวกนี้เราทำวิดีโอตอบคำถามได้ไหมในช่อง YouTube ได้เลยใช่ไหมครับ สร้างช่องขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นโค้ชเข้าไปในตัว YouTube นิดนึงไป research นิดนึงว่า เอ๊ะแล้วถ้าสมมุติเราคีย์คำนี้เข้าไปเนี่ยนะครับ เรามีคู่แข่งอะไรบ้างในตรงจุดนี้นะครับ ก็ขึ้นมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ดูนิดนึงเราทำยังไงนะให้ดีกว่าเขาสักหน่อยนะครับ ตรงนี้เนี่ยโค้ชจะใช้กระบวนการของ AI ในการที่จะ write script ขึ้นมานะครับโค้ชก็เขียนเข้าไปเลยนะครับ ใส่ข้อมูลเข้าไปเลยว่า จากเมื่อกี้ที่เป็นคำถามนะครับที่ AI อีกตัวหนึ่ง gen ออกมาเนี่ยว่าคำถามเนี่ยมันอยู่ในตลาดเยอะเลยนะ รอการตอบอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวสคริปต์วิสาตัวนี้เนี่ยเขาจะ what supplement should I take to improve hearing นะครับเป็นคำถามนะครับ คราวนี้ AI generate ออกมาเลยนะครับ generate ออกมาตั้งแต่ตัวกระบวนการในการสร้างโครงสร้างของวิดีโอขึ้นมานะครับ ตั้งแต่ introduction นะครับ content นะครับ แล้วก็ไล่มาถึง conclusion เลยนะครับ คราวนี้ พอ generate มาแล้วนะครับ ให้ท่านเข้าไปดูนิดหนึ่งในรายละเอียดนะครับ เข้าไป edit นะครับกดตัวรายละเอียดนะครับ พอ edit เนี่ยนะครับ มันจะขึ้นโครงสร้างมาเลยว่าตอนนี้วิดีโอทั้งหมดประมาณ 5 นาที 24 วินาทีนะครับ โครงสร้างทั้งหมดในการที่จะตอบคำถามตัวนี้นะครับ ขึ้นต้นด้วย introduction นะครับ content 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 นะครับ แล้วก็ summary นะครับ สรุปรายละเอียดนะครับ เราสามารถที่จะ สร้าง smart content นะครับ คือ rephrase มันได้นะครับถ้าไม่พอใจก็ปรับใหม่นะครับ ปรับใหม่จนได้ตัวข้อมูลนะครับที่เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ หากท่านที่ยังไม่เข้าใจภาษาอังกฤษนะครับ เรามีการฝึกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะแปลงเป็นภาษาไทยนะ พอเห็นข่าวโครงสร้างรายละเอียดพวกนี้นะครับ สามารถที่จะให้เป็นภาษาไทยนะครับ แล้วแปลงกลับเป็นภาษาอังกฤษอีกครั้งหนึ่งครับทำให้ท่านโอ้ไปเหนือผู้คนเลยนะครับ มันสามารถที่จะไปปะทะเม็ดเงินนะครับ ได้สูงมากขึ้นด้วย skill ความรู้ใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราสามารถแปลงเป็นท่อนแต่ละท่อนได้นะครับ มันไม่เหมือนกับการใช้ AI ตัวอื่นที่เข้าไปแล้วมันสามารถที่จะทำออกมาโอ้โหเป็นชุดเดียวเลย บางครั้งเราก็จะไม่รู้ว่าถ้าไป edit ท่อนนี้มันสัมพันธ์กับอีกท่อนหนึ่งยังไง เราสลับลากสลับสับเปลี่ยนกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยโค้ชก็จะเข้าไปทำงานเกี่ยวกับเรื่อง call to action นิดหนึ่งนะครับ โดยที่ใช้คำว่า hearing loss supplement ตัวนี้นะครับ เป็นตัวหลักในการที่จะสร้างทำยังไงสั่งให้เขาไปซื้อ โอเคไหมครับ ให้ AI generate มาที่ว่าตัว call to action เนี่ยสำหรับไอ้เจ้า hearing loss supplement เนี่ยควรจะเป็นอะไรสัก 10 call to action ให้โค้ชนะครับ ก็ได้มาเลยนะครับ Reclaim your world of sound today นะครับ Try our hearing loss supplement don't let hearing loss hold you back เห็นไหมครับ ซึ่งพวกนี้เราคิดไม่ถึงนะครับว่ามัน มีรายละเอียดนะครับที่ สามารถ ทำให้เขาเนี่ยมีจุดที่สามารถกดเข้าไปคลิกได้นะครับ พวกนี้นำพวกนี้เข้ามาใช้งานนะครับ หลังจากนั้นนะครับไอ้เจ้า call to action ตัวนี้นะครับ เมื่อกี้โค้ช มีโครงสร้างตัววิดีโอเห็นไหมมีรายละเอียดสคริปต์นะครับ ก็นำตัวนี้เข้าไปแทรกในสคริปต์ตัวนั้นนะครับ เอา call to action นี้เข้าไปแทรก ผ่านตัวลิงก์ด้านล่าง ลิงก์ด้านล่างมาจากไหนมาจาก clickbank กดถ้ากดผ่าน call to action นั่นหมายความว่ากดผ่านลิงก์ของโค้ชเหมือนกันนะครับ จะได้ทันทีนะครับที่100กว่าเหรียญนะครับ เพราะฉะนั้น โค้ชก็จะให้ AI นะครับ ประมวลนิดนึงนะครับว่า suggest มาหน่อยที่ว่าวิดีโอ title เป็นอะไร แล้วก็วิดีโอ description เป็นอะไรก็โค้ชก็ได้มาหมดเลยทั้ง title และก็ description ของวิดีโอในการที่จะทำ YouTube นะครับ หลังจากนั้นนะครับโค้ชเข้าสู่ระบบ AI Smart Base เมื่อกี้ วิดีโอ YouTube เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนั้นเป็น Search Engine อันดับ 2 ของโลกนะครับ ส่วน AI Smart Base โค้ชจะไปจับตัว Search Engine อันดับ 1 ของโลกก็คือตัว Google นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโค้ชก็ต้องสร้างโดเมน host แล้วก็สร้างระบบ Ecosystem เชื่อมต่อระบบ 2 ระบบเข้าหากันสร้างระบบ Create Campaign แล้วก็ Content Editor เข้าสู่ Auto Article Management นะครับ ตรงนี้โค้ชก็เริ่มต้นจาก บอก suggest มาหน่อยสิ AI ว่าในระบบเนี่ยโค้ชจะควรจะสร้างตัวโดเมนชื่ออะไร สัก10โดเมนให้มันเป็นตัวอย่างนะครับ ออกมาเลยพืชเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไปเช็คโอเคตัวไหนสามารถใช้ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับโค้ชก็บอกว่า AI ช่วย suggest มาหน่อยที่ title เนี่ยจะเว็บไซต์ของโค้ชเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องนี้มันควรจะตั้งชื่อว่าอะไรนะครับ suggest มาสัก10ชื่อนี้มาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยชื่อได้แล้วนะครับโดเมนได้แล้วนะครับ web description ตรงนี้โค้ชก็ให้ AI suggest ออกมาว่า description เป็นยังไงนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องมารีวิวดูอีกทีนะครับ ว่าเป็นรายละเอียดอะไรที่จะต้อง edit บ้างนะครับ หลังจากนั้นค้นมาป้อนเข้าสู่ระบบของ AI ในการที่จะ gen เว็บทั้งเว็บขึ้นมานะครับ เทคโนโลยีไปถึงขั้นนั้นแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าเราป้อนคำสั่งนะครับ แล้วไปเขียนแค่โค้ดแล้วเขียนแค่หน้าตาเว็บ มันต้องไปในเชิงผลลัพธ์ที่มากกว่านั้น ก็คือสร้างเว็บไซต์มาแล้วเนี่ย เว็บไซต์ตัวนี้เนี่ยจะต้องจับตัว tag ของ keyword Google แล้วก็ทำให้คนซื้อสินค้าให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย create ตัว site setup ขึ้นมานะครับ site ชื่ออะไรนะครับ site title นะครับ แล้วก็ tag นะครับ keyword เมื่อกี้ที่เขาให้มาจาก vendor เห็นไหมตรงนั้นมีประโยชน์มาก ๆ เลย แล้วก็เข้ามาที่ site description ก็ได้แล้วนะครับ ก็เชื่อมต่อนะครับ connect site นะครับ เข้าสู่ตัวระบบ host นะครับ หลังจากนั้นโค้ชก็สร้างแคมเปญ3แคมเปญมาจากไหนนะครับก็แคมเปญเนี่ยมาจากตัวคำถามที่อยู่ในตลาดนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะสร้างตัวโครงสร้างเว็บไซต์แล้วนะ ก่อนหน้านี้โค้ชสร้างตัววิดีโอนะครับ YouTube ขึ้นมานะครับ และตรงนี้โค้ชสร้างเว็บไซต์ขึ้นมานะครับ แคมเปญตัวนี้จะเชื่อมต่อกับคำถามนะครับคำถามพวกนี้นะครับที่อยู่ในระบบตลาดเนี่ยรอการตอบอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นตัวเจ้าหุ่นยนต์ AI เนี่ยเขาก็จะรู้ทันทีโอเคนะครับ รู้แล้ว เดี๋ยว I ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาในการสร้าง blocking ขึ้นมา มันก็จะสร้างบล็อกขึ้นมาเลยนะครับ เอาแบบไหนแบบ professional ไหมหรือเป็นแบบธรรมดาทั่วไป หรืออยู่ต้องการเป็นแบบ creative ไหมเดี๋ยว I จะเขียนให้นะครับ ออกมานะครับเป็นลักษณะ article ออกมานะครับ นี่คือการ gen ตัว blog post ออกมานะครับ เราก็สามารถกำหนดได้ว่าให้เขา gen นะครับทุกชั่วโมงไหมหรือเป็น week ไหมหรือเป็นสัปดาห์เป็นเดือนนะครับ แล้วแต่กี่ครั้งนะครับ ยิ่งถี่เยอะมันก็หมายความว่า Google ก็สามารถที่จะจับข้อมูลนะครับ โครงสร้างได้เยอะ เพราะฉะนั้นเราสร้างตัวระบบ System ขึ้นมาเพื่อให้มันผลิตเงินแบบอัตโนมัติขึ้นมานะครับ โดยที่ระบบแรกที่เขาทำก็คือระบบ TAS นะครับ ระบบ TAS เนี่ยนะครับ มันจะเกี่ยวข้องกับ YouTube วิดีโอในการทำควบคุม Search Engine ระดับ 2 ของโลก ให้ปะทะ Affiliate Link ของโค้ชเข้าสู่ Product ใน ClickBank ทำเงิน 112 US ดอลลาร์ ต่อ 1 ปิดการขายนะครับในขณะเดียวกัน AI Smart Base จะทำหน้าที่ควบคุม Search Engine อันดับหนึ่งของโลกก็คือตัว Google Search นะครับผ่านตัวระบบ keyword ต่างๆ ผ่านระบบโครงสร้าง ของเว็บ blogging ต่างๆ ที่มันจะเป็น auto post ออกไปนะครับ เราก็ให้มัน auto run เข้ามานะครับ เข้าสู่ระบบ Affiliate Link แล้วเข้าสู่ตัว Product ใน clickbank ที่โค้ชวางระบบไว้นะครับ เพราะฉะนั้นโมเดลของเครื่องตัวนี้กำลังผลิตอยู่ที่ 1,352.73 ไม่ไกลเกินเอื้อมนะครับ หากท่านมี knowledge 90%ที่โค้ชวาง criteria ไว้นะครับทำไมถึงโค้ชวางไว้ระดับนี้ เพราะว่าหากคนไม่ตั้งใจจริงนะครับทำหล่อๆแหละๆนะครับ มันก็ไม่ได้ผลลัพธ์เพราะว่าหลายคนก็ยังแบบโอ้เก่งไปหมดนะครับในอดีตที่ผ่านมานะครับ แต่มันใช้งานไม่ได้สำหรับอนาคตที่กำลังจะเกิดนะครับ บางซอฟต์แวร์ บางแพลตฟอร์ม บาง AI บางตัวมันเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำตัวเป็นน้ำทำไมครับ ที่รอนะครับ เติมใหม่ให้เต็มแก้วนะครับ ละวางความรู้เก่าซะนะครับ แล้วนำตัวเองเข้าสู่ระบบความรู้ใหม่นะครับพร้อมที่จะใส่ตรงนั้นเข้าไปนะครับ แล้วก็พอ skill knowledge นะครับ reach เข้าถึงตรงจุดนี้นะครับ เครื่องมันจะ spark นะครับ ผลิตเงินขึ้นมาทันทีนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ถามว่าคนที่ไม่ประสบความสำเร็จมีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ เราไม่รู้นะครับว่าคนคนนั้นเนี่ยเขา มีความพยายามมากน้อยขนาดไหน หรือพยายามนิดเดียวแล้วก็เลิกแล้วก็อยากจะอยู่เฉยๆแล้วก็รอเงินออกอะไรคนแบบนี้ก็มีเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันต้องเหนื่อยกันนิดนึงอ่ะในการที่จะเซตระบบครั้งแรกนะครับ มันต้องเหนื่อยกันก่อนในการที่จะเซตระบบครั้งแรกนะครับ ไม่มีครับแบบขอสบายเลยแล้วก็เอาเงินมาเยอะๆขอแบบ กดครั้งเดียวแล้วก็เงินเข้ามาเยอะไม่มีครับ ท่านต้องรู้กระบวนการในการ set up ระบบก่อนนะครับ หลังจากนั้นให้ระบบ run และท่านก็ควบคุมเป็นนะครับ นี่คือ skill ที่ต้องฝึกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเม็ดเงินตรงนี้ที่เข้ามาโค้ชว่าถ้าเทียบกับตัวอื่น ไม่ว่าจะเป็นตัวระบบ e-commerce dropshipping หรือตัวไลฟ์สดขายของนะครับ ตัวนี้เหนื่อยน้อยกว่าเพื่อนทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นท่านไปอยู่ที่ไหนก็ได้ให้ระบบ auto run ทำงาน ในขณะที่ท่านไปพักผ่อนไปท่องเที่ยวไปทานอาหารไปที่ไหนเนี่ยระบบก็ยังทำไมครับ auto run นี่แหละครับคือสิ่งที่คนที่เขาผลิตเงินนะครับได้เยอะนะครับเขาวางระบบ system กัน แล้วก็สร้างระบบ Ecosystem ผ่าน product หลายตัวไม่ใช่ตัวเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นหากเราต้องการที่จะปะทะเม็ดเงินปริมาณสูงเป็น US ดอลลาร์นะครับเข้ามาที่นี่นะครับ และท่านจะได้รับเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ที่หลายหลายคนยังไม่รู้เลยว่ามันมีตรงนี้นะครับคำที่ไลน์พิทักษ์ AI พิมพ์คำว่า Quantum Line @pitakai พิมพ์คำว่า Quantum นะครับโค้ชก็จะดูรายละเอียดว่าพื้นฐานคนนั้นเป็นยังไงนะครับ ก็ต้อง ดูว่าเขาพร้อมในระดับสเกลไหนนะครับ เรา ฝึกกัน1ต่อ1เท่านั้นนะครับเราจะไม่เป็นกลุ่มนะครับฝึก1ต่อ1เท่านั้นเพราะว่าโค้ชต้องการที่จะดูพื้นฐานของคนนั้นแล้วต้องการให้คนนั้นไปจับเงินจริงๆนะครับหากใครที่มุ่งมั่นจริงๆนะต้องการให้เห็นผลลัพธ์เงินจริงๆบอกทำมาแล้วโค้ชเยอะแยะมากมายไม่ได้เงินเลยมาตรงนี้นะครับแล้วท่านต้องทำจริงๆนะครับแล้วเม็ดเงินจะวิ่งเข้ามาโฟลว์สูงมากนะครับเป็น US ดอลลาร์นะครับครับวันนี้โค้ชต้นพิทักษ์นะครับทำเงินแบบอัตโนมัตินะครับต้องขอกลับลาไปก่อนขอทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับพัฒนาศักยภาพ skill ของท่านนะครับ skill ของท่านจะเป็นตัวทำให้ท่านรวยขึ้นนะครับ ดังนั้นกระบวนการในการฝึกทักษะใหม่นะครับสำคัญมากๆเลยนะครับในช่วงโมงนี้นะครับแล้วก็อนาคตที่หลังจะใกล้เข้ามาเพราะว่า AI มันกำลังที่จะ พัฒนาตัวเองนะครับแล้วมีหลายตัวเลยนะครับที่กำลังจะออกมาแต่เราต้องรู้ว่าไอ้หลายตัวนั้นตัวไหนมันมีประโยชน์ไอ้ตัวไหนเนี่ยยังไม่มีประโยชน์นะครับวัตถุประสงค์เป้าหมายเซตเป้าหมายเม็ดเงินเท่าไหร่ไปจับเงินนั้น ให้ได้ครับ